เชี่ยนึกว่าสตาร์ทไม่ติด โอเคครับสวัสดีครับ อันนี้คุณกำลังชม Hackshoot Channel นะครับ ไม่ต้องงงนะครับว่าวันนี้มาทำอะไร ก็สืบเนื่องจากมีคนถามมาว่า พี่ครับ ทำไมไม่ทำคลิปตอบคำถามแฟนๆหรือผู้ติดตามบ้าง เอาเป็นว่าผมตัดสินใจทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทำมาก็2 ปีแล้วนะครับ จริงๆเพิ่งเอามาเอาจริงปีหลังนี่แหละ ปีแรกทำชิวๆปีที่2นี่มาเอาจริงแล้วเริ่มเน้นเนื้อเรื่องเริ่มอะไร ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบคำถามเลยครับ แต่ก่อนจะทำคลิปตอบคำถามเนี่ย คลิปนี้ผมจะบอกว่าให้ถามได้ครับ อยากถามอะไรถามมาได้เลยครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบครับ ผมก็จะคัดคำถามที่คุณถามมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยถามมา ผมจะเอามาออกในคลิปต่อไปนะครับ อย่างวันนี้เป็นวันที่24ใช่ไหมครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์เอางี้แล้วนะครับ ผมให้ถามได้จนกว่าจะถึงศุกร์หน้า วันนี้24วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์หน้าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมจะปิดรับคำถามคือศุกร์หน้าแล้วกัน แล้วก็ ผมก็จะทำคลิปที่ตอบคำถามทุกคนมาให้ แล้วก็เอาง่ายๆคือทุกคนสามารถถามได้ที่ไหน ผมโพสต์เฟซผมโพสต์คลิปนี้ไว้ที่ Fanpage แล้วกัน ให้ทุกคนไปตามไปถามที่คอมเมนต์ Fanpage แล้วกันนะครับ อย่ามาถามใต้คอมเมนต์ YouTube นะ เพราะว่าผมไม่รู้ใครเป็นใครเว้ย เอางี้แล้วกัน ไปรวมมาที่ Fanpage ใครติดตามผมทาง YouTube แล้วแต่ยังไม่ได้กด Like Fanpage ไปเลยครับ จะได้คุยเขาให้รู้เรื่องนะครับ ก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันยิบหายแล้ว แก๊สดังแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรา มาเจอกันในคลิปตอบคำถามแล้วกันครับ นะ โอเค แล้วเจอกันใน Hackshoot Channel แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ Resident Evil อย่าลืมติดตามมาล่ะ ไปแล้วครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
Fear is death, and death is fear. You will die!
Welcome to the brink of true fear.